สวัสดีค่ะ วันนี้นกก็จะมา unbox ตุ๊กตา BJD ตัวแรกนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆ คือดูสเปคดูอะไรอย่างเงี้ยมาหลายตัวมากๆเลย แล้วก็คิดไม่ตกว่าเราจะอยากได้ตัวไหนดี เพราะว่ามันมีตั้งหลายค่ายเนาะ เป็นทั้งของฝั่งจีนเกาหลี หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วก็มีหลายขนาดให้เลือกด้วย ซึ่งตุ๊กตาที่เราสั่งมาวันนี้ค่ะ นี่ได้รับแล้ว สั่งตั้งแต่เดือนมกราค่ะ ก็รอไปทั้งหมด 4 เดือนเต็มของเพิ่งมาถึงนะคะ ตัวที่เราสั่งเนี่ยจะเป็นของจากทางค่าย Mystic Kids นี่ Mystic Kids ชื่อว่าน้อง จีนนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ว่าหน้าตาของเขาตามต้นฉบับจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือจะเป็นเว็บที่เขาโชว์ข้อมูลของน้องนะคะ ก็เลื่อนขึ้นมาดูเลย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด detail และนี่ อันนี้คือ full set ของน้องนะคะ ดู โอ๊ย เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ คือจริงๆน้องเป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่า full set ที่เขาจัดมาเนี่ย แต่งน้องเป็นผู้ชายผมยาวแล้วหน้าตาแอบโหดอยู่เหมือนกัน ดูดิ เหมือนผู้หญิงไหม แล้วดูแบบหน้าตาโหดมากเลย ดูจริงๆดูไม่น่าซื้อเลยเนาะ แต่ว่าเราสั่งเป็นนูดดอมาค่ะ ก็คือไม่มีชุดไม่แต่งหน้านะคะ นี่อย่างเท่ ทีนี้เราก็จะมาเปิดดูกันนะคะว่าน้องเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูขนาดกล่อง นี่เท่านี้เลย ยาวกว่าแขนอีก แทบจะ2แขนต่อกัน หน้ากล่องนะคะ ก็นี่ อุ๊ย เป็นชื่อค่ายของตุ๊กตาก็คือ Mystic Kids เนาะ เปิดแล้วนะ อุ๊ย อยากให้ดูนี่ เป็นแบบว่าขนนุ่มๆอ่ะ แล้วก็ อันนี้อ้าวไปซื้อมาแล้วด้วยไอ้แคปหัวน้องเนี่ย อันนี้ที่เขาให้มา จะเป็นฟองน้ำนะคะ ยังไม่รู้ว่าเขาให้เอาไว้ใช้ทำอะไร แล้วก็ แคปที่หัวเอาไว้แบบว่าใส่บนหัวน้องอะค่ะ ก็คือ สำหรับใส่ก่อนใส่วิกผมกันวิกผมน้องหลุด อันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็นี่โอ้ยดูน้องอยู่ในขนนุ่มๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ แกะแล้ว โอ้ย อยากให้ดูน้องมาก น้องนอนอยู่ในนี้ ไอ้นี่น้องออกมาแล้ว นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูไซส์ก่อน ถ้าน้องยืนนี่ อยู่ถึงประมาณนี้เลยค่ะ น้องเป็นผู้ชายนะคะ นี่ ดู ด้านหลัง จะเป็นชื่อของ ค่ายเขานะคะ ก็คือ Mystic Kids เนี่ย เห็นไหมเอ่ย จะมี ชื่อของค่ายอยู่ด้านหลังหัว แล้วก็ อันนี้หน้าของน้อง ให้ดูว่ามันหน้าตรงกับที่เราสั่งมาไหม เหมือนกันไหมคะ ทรงเดียวกันนะ แต่ว่าแค่ไม่ได้แต่งหน้า แล้วก็ นี่หุ่นน้อง body น้อง คือน้องอ่ะมีหลาย type ให้เลือกค่ะ อันนี้ก็คือร้านที่เราอ่ะฝากเขาสั่งพีเขาจะรับแบบกดพวกตุ๊กตา BJD อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชุด accessory ต่างๆเนาะ มาดูน้องต่อนี่ โอ้ยน้องหุ่นดีมากเลย จำไม่ได้ค่ะว่าน้องเป็นแบบว่า part size ไหนนะคะ นี่ เดี๋ยวเรา ด้านหลังนะคะ มีกางเกงในมาให้น้อง1ตัว จบกันไปกับการ unbox น้องนะคะ ก็รู้เลยว่าน้องต้องหล่อมากๆ อย่าเพิ่งไปสนใจรูปตาม หน้าเว็บที่เป็น full set ของน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งน้องไป Faceup ต่อ ก็ร้านที่เราจองคิวสำหรับ Faceup อะค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็ ได้จองคิวล่วงหน้า คือจริงๆทุกอย่างจองคิวล่วงหน้าไว้หมดแล้ว เพราะว่ามันมีระยะเวลา คือช่างที่ฝีมือดีๆ เขาก็จะมีคิวที่นาน เราอยากได้น้องที่แบบว่าออกมาแบบหล่อสายเกา หล่อแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถแจ้งเขาได้นะคะ โดย หน้าตาที่เราอยากได้เนี่ย เราก็มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เราก็มี ref ให้เขา คือจริงๆช่างคนนี้เขาเคยแต่งน้องโมเดลนี้มาอยู่แล้ว เราก็เลยบอกเขาเลยว่าเอา reference ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ หล่อใช่ไหม นี่เขาโมเดลเดียวกันเลยนะ นี่เห็นไหมพอแต่งออกมาแล้วคือ สายเกาแน่นอน วิกผมก็เตรียมให้แล้ว ชุดเบื้องต้นก็มีเตรียมให้แล้ว แล้วก็มีสั่งตัดชุดไปไว้แล้วด้วย รองเท้าก็ซื้อไว้แล้ว ลูกตาก็เตรียมไว้ให้แล้ว คือตอนนี้เหลือแค่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องส่งหัวค่ะ แพ็คไปให้กับทางช่างเขา Faceup ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะอีกกี่เดือนนะคะ <laughs> ถึงจะได้เล่นกับน้องจริงๆ ก็ยังไงสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ จบไปสำหรับการ Unbox แล้วก็ Review เบื้องต้นของน้อง BJD ตัวแรกของนก ยังไงฝากดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนที่ Faceup น้องกลับมาแล้ว แล้วก็แต่งตัวแต่งหน้าจะเป็นยังไง ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย